ทำ IF สูตร ยี่สิบสามทับหนึ่ง จะสามารถปั้นหุ่นได้ไหมนะครับ <laughs> คำถามนี้ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ คือเอาเป็นว่า IF สูตร ยี่สิบสามทับหนึ่ง เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือทานอาหารวันละมื้อครับ เพียงแต่ก็จะมีการวางตารางเวลาเอาไว้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ และด้วยความที่เราทานอาหารหนึ่งมื้อแล้วเอาไปปั้นหุ่นเนี่ยถามว่าทำได้ไหมคงต้องตอบว่าทำได้ครับ เพราะว่าผมเคยเห็นคนที่เขาทำได้มาแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตแชร์จากความรู้ประสบการณ์รวมไปถึงความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะครับว่าเอาจริงๆถึงผมจะเห็นคนทำได้แต่ก็น้อยมากๆนะครับ อย่างเอาเป็นว่าในประสบการณ์ที่ผมปั้นหุ่นมาเนี่ยคนที่ผมรู้จักไม่ว่าจะเป็นระดับเทรนเนอร์ระดับโค้ชหรือเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพูดตรงๆเลยนะครับว่าที่ผมนึกออกว่าเขากินอาหารมื้อเดียวแล้วเขาปั้นหุ่นได้ ผมนึกออกไม่ถึงห้าคน <laughs> ดังนั้นผมก็เลยอยากแชร์ว่าในทางสถิติอย่างเงี้ยครับมันก็เลยอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะดังนั้นทำไมเราไม่เลือกวิธีการคุมอาหารที่มันอาจจะง่ายและตอบโจทย์เรามากกว่านี้ อย่างเช่นความรู้ที่ผมได้รับมาเนี่ยคนที่เขาจะปั้นหุ่นได้เนี่ยขั้นต่ำก็ควรจะมีสองมื้อแล้วครับก็คือมื้อก่อนและหลังออกกำลังกายนั่นเองอย่างเงี้ยครับเพื่อที่เราจะสามารถที่จะแจกแจงสารอาหารทั้งห้าหมู่ลงไปในสองมื้อนี้ได้แบบสบายมากขึ้นเพราะถ้าเรามารวมและทานในมื้อเดียวให้ครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการเลยมันอาจจะยากหรือเราอาจจะทานมากกว่า สองถึงสาม มื้อก็ได้จะทานกี่มื้อก็ได้ขอให้เราคุมอาหารด้วยการทานให้ครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีออกกำลังกายด้วยการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio เท่านี้เราก็ปั้นหุ่นได้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ